ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้คือ หลังจากที่คุณทั้งสองได้เลิกลาจบความสัมพันธ์กันไป อาจจะเป็นการเลิกลา ในเรื่องที่เขาอาจจะมีเข้ามาอยู่ในใจ หรือในเรื่องที่คุณอาจจะคบใครอยู่ในระหว่างที่คบหากันกับเขา หรือเป็นเรื่องของการที่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบนอกใจกันก็ตาม ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้ เขาได้ตระหนัก ได้วิเคราะห์ และตกผลึก เรื่องราวต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง ในช่วงเวลาที่เขาเก็บตัวอยู่เงียบๆ อยู่ในห้อง อยู่ในโลกส่วนตัว เขาก็ได้รับรู้ว่า แท้จริงแล้ว คุณ คือคนที่ถูกใจ คือคนที่ใฝ่ฝัน คือคนที่เป็นเนื้อคู่ คนที่เป็นรักแท้ของเขาจริงๆ อาจารย์ขอเปิดไพ่ขยายต่อนะคะเขาคิดและรู้สึกว่าคุณคือแสงสว่างของเขา คือแรงบันดาลใจ คือความหวังของเขา เขายังคงรัก และผูกพันกับคุณเป็นมากๆ ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดหรือตัดใจจากคุณไปได้จริงๆ มีโอกาสนะคะที่เขาอาจจะวนกลับมา หรือกลับมาหาคุณเพื่อตามหาความรักที่หวานชื่น ดังเช่นในอดีตอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณในตอนนี้ค่ะ